วันนี้ก็จะคุยกันเรื่องเรื่องของสูตรอาหารที่คำนวณมาจากอาหารของแต่ละชนิดที่ศูนย์ซีเกรนเราผลิตมานะทุกสูตรเลยเอามาเรียงลำดับร้อยเรียงกันเพื่อให้ได้เป็นข้อปฏิบัติที่สมบูรณ์แบบแต่ว่าง่ายต่อการปฏิบัติเพื่อจะเอาไปเผยแพร่ให้กับท่านผู้ชมเนี่ยได้เอาไป วางแผนให้กับตัวเองเพื่อที่จะให้บริโภคอาหารตามที่ผมวางแผนไว้ให้ใหม่จาก product ที่กำลังจะออกมาใหม่ด้วยและ product เก่าที่มีแล้วด้วยเนี่ยเราจะกินกันยังไงเราจะทานตัวไหนตัวไหนยังไงบ้างเพื่อจะให้เกิดความสมบูรณ์แบบสูงสุดต่อสุขภาพของทุกๆท่านทุกสูตรของผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนของเรานับเริ่มตั้งแต่ซีเกรนพลัสไปซีเกรนดั้งเดิมไม่นับซีเกรนพลัสซีเกรนโปรนูรีบอดี้คลาสแล้วก็ทานแทนมาร่วมกันกับเรื่องของต้นบุญแล้วก็กรดอะมิโนไบซีเกรนแล้วก็ปันนะแล้วเราก็จะมีโปรโมชั่นโปรโมชั่นที่เป็นชุดเนี่ยต่อไปนี้ท่านก็ง่ายๆก็คือท่านสนใจชุดไหนก็ซื้อชุดนั้นไปเป็นชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ไปซึ่งจะเป็น product ที่รวมทุกสูตรของเราเพื่อเกิดความสมบูรณ์แบบต้องการให้เกิดความมั่นคงทางด้านสุขภาพเพราะว่าเราพิสูจน์มาแล้วว่าถ้าเผื่อเราทานครบผลิตภัณฑ์ของเรานะตามที่เราวางแผนให้เนี่ยสุขภาพเราจะแข็งแรงสูงสุดภูมิต้านทานจะแข็งแรงสูงสุดในตัวโครโมโซมที่เราเรียกว่าเทโลเมียร์ของเราก็จะมีความยาวขึ้นนั่นแสดงว่าเซลล์แข็งแรงขึ้นอายุเราก็จะยืดยาวขึ้นแล้วก็ตัว T เซลล์ซึ่งเป็นภูมิต้านทานที่บ่งชี้ถึงเรื่องของความผิดปกติของเซลล์ที่เกิดขึ้นใหม่ก็จะแข็งแรงสูงสุดช่วยเช่นเดียวกันก็จะเป็นโอกาสที่จะให้เรามีสุขภาพสมบูรณ์แบบยั่งยืนจริงๆโดยหลักทางโภชนาการหลักโภชนาการของศูนย์ซีเกรนที่เรากำลังจะเตรียมที่จะนำเสนออาหารเป็นชุดนะอาหารเป็นชุดชุดหนึ่งเนี่ยตัวอย่างเช่นอาหารธัญพืชสูตรที่เรามีอยู่แล้วทั้งหมดหกสูตรก็ตัดซีเกรนดั้งเดิมออกไปสูตรหนึ่งหรือห้าสูตรก็จะประกอบด้วยซีเกรนพลัสซีเกรนโปรนูรีบอดี้คลาสแล้วก็ทานแทนห้าสูตรเนี้ยอันนี้ผมตั้งใจเอาไว้ให้ท่านผู้ชมที่บริโภคเราเป็นประจำอยู่แล้วแนะนำว่าเอาไปทานเป็นอาหารเช้าแทนอาหารเช้าส่วนต้นบุญขอให้เอาไปทานเป็นอาหารเย็นจริงๆแล้วการสั่งค่าใช้จ่ายท่านไม่ได้เพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าจะซื้อสองอย่างก็จริงนะแต่ค่าใช้จ่ายท่านไม่ได้เพิ่มขึ้นทำไมถึงให้ให้ทานสองอย่างทั้งเช้าอย่างหนึ่งเย็นอย่างหนึ่งก็เพราะว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นอาหารที่เป็นพวกซีเกรนพลัสเป็นซีเกรนโปรเป็นนูรีเป็นทานแทนหรือเป็นบริคลาสเนี่ยหนึ่งเป็นอาหารครบหมู่สองมีโปรตีนอยู่ในระดับที่สูงพอสมควรแล้วก็สามมีกรดอะมิโนพิเศษที่เราผสมเข้าไปเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาสุขภาพของแต่ละปัญหาซึ่งแตกต่างกันว่าใครควรจะใช้สูตรไหนส่วนมากจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูอวัยวะฟื้นฟูระบบชีวิตนี่คืออาหารมื้อเช้าทีนี้พอมาเป็นอาหารมื้อเย็นเป็นเป็นต้นบุญทำไมถึงท่านต้องทานต้นบุญหรือต้องการให้เพื่ออะไรก็เพื่อว่าเพราะต้นบุญเนี่ยจริงอยู่มันเป็นอาหารครบหมู่เช่นเดียวกันแต่ว่าส่วนผสมของปลีกย่อยของต้นบุญมีโปรตีนไหมมี มี isolate whey protein แล้วก็มีตัว GABA กับมีเบต้ากลูแคนพึ่งซึ่งเราต้องการเอาสองตัวนี้เนี่ยไปใช้ในการฟื้นฟูเรื่องของภูมิต้านทานในระบบย่อยอาหารเรื่องของแบคทีเรียเรื่องของความแข็งแรงของระบบการย่อยอาหารลำไส้จะได้แข็งแรงกับสอง GABA จะเข้าไปดูแลเรื่องของสมองและระบบประสาทซึ่งการดูแลลำไส้กับดูแลสมองในธัญพืชทั้งห้าตัวนี้ไม่มีเราไม่ใส่เข้าไปดังนั้นก็เลยกลายเป็นควรจะต้องทานสอง สองสูตรสองตัวพร้อมๆกันเพราะว่าปกติแล้วแฟนรายการเราที่ดูแลสุขภาพเนี่ยนะก็ทานอาหารเราสองอย่างอยู่แล้วใช่ไหมครับสองเอ้ยไม่สองอย่างสองมื้ออยู่แล้วสองสองต่อวันอยู่แล้วใช้บริการเช้าบริการเย็นหรือซีเอ็นโปรเช้าซีเอ็นโปรเย็นอะไรอย่างเงี้ยทีนี้วิธีการที่ผมคำนวณมาใหม่ผมจะแนะนำใหม่ว่าถ้าเป็นไปได้ควรจะใช้สูตรเดิมเนี่ยเอาแค่มื้อเดียวคือมื้อเช้าแต่เย็นเนี่ยขอให้เปลี่ยนเป็นเป็นตัวต้นบุญนี่คือข้อที่หนึ่งต่อมาข้อที่สองก็คือหลักการในการใช้ตัว อะมิโนไบซีเกรนซึ่งจะอยู่ในสูตรอาหารที่ผมคำนวณได้แล้วด้วยว่าไม่ว่าท่านจะทานสูตรไหนเช้าทานอาหารสูตรไหนและเย็นทานต้นบุญขอให้ท่านเอาตัวอะมิโนไบซีเกรนทานหลังอาหารเหล่านี้ หลังอาหารเช้าสองเม็ดหลังอาหารเย็นสองเม็ดเป็นสี่เม็ดเหตุผลเพื่ออะไรเหตุผลเพื่อที่จะให้เข้าไปสู่ร่างกายท่านแล้วไปเจอกับตัวโปรตีนที่มีอยู่ในธัญพืชทั้งห้าสูตรหรือต้นบุญเนี่ยนะครับเข้าไปไปจบผสมกันกับตัวกรดอะมิโนจำเป็นที่ของที่อยู่ในตัวของอะมิโนไบซิเกรนเนี่ยเข้าไปแล้วมันก็จะกลายเป็นมวลของโปรตีนที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่ร่างกายสามารถจะสามารถหาได้นั่นคือโปรตีนสมบูรณ์เหตุผลคือต้องการให้กลายเป็นโปรตีนสมบูรณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะโปรตีนสมบูรณ์นี่แหละมันจะเข้าไปในช่วยในทุกๆอย่างในร่างกายของเรา มันจะเข้าไปในช่วยร่างกายลึกถึงระดับโครโมโซมเลย เพราะในโครโมโซมคือโปรตีน แล้วก็เข้าไปช่วยเรื่องของภูมิต้านทาน โดยเฉพาะตัวตัว T cell ที่เราพยายามพูดกัน อันนี้สำคัญอย่างยิ่ง เพราะถ้าเกิดเรามีโครโมโซมที่แข็งแรง มีเทโลเมียร์ที่ยาวพอ ก็คือเทโลเมียร์คืออะไร เทโลเมียร์คือปลายของโครโมโซมในในในเซลล์ ถ้ามันมีความยาวมากมากขึ้นกว่าเดิม นั่นแสดงว่าเซลล์เราแข็งแรงขึ้น อายุขัยเราจะยืนยาวขึ้นกับตัว T cell ถ้าเผื่อเรามีปริมาณของ T cell แข็งแรงขึ้นเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรงขึ้นก็ทำให้เราปลอดโรคเพราะ T cell มันทำลายพวกเซลล์มะเร็งพวกสารพวกของที่มันไม่พึงประสงค์สารพิษหรือว่าเชื้อต่างๆอันนี้มันก็จะเกิดความสมบูรณ์แบบของโปรตีนเรียกว่าโปรตีนสมบูรณ์นั่นคือเช้าทานอาหารธัญพืชเย็นทานต้นบุญแล้วก็ตามทั้งสองมื้อตามด้วยแอมโรไบซิเกรนเช้าสองเย็นสองกับเครื่องดื่มปันนะผมกำหนดให้ต่อไปนี้ทานแค่ซองเดียวพอไม่จำเป็นต้องทานสองซองแต่ถ้าเกิดใครอยากทานสองซองก็ได้ติดใจในรสชาติหรือต้องการวิตามินซีเพิ่มขึ้นอะไรก็แล้วแต่ทานสองซองก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วโดย basic แล้วเราดูจาก หลักโภชนาการหรือสารอาหารจริงๆแล้วทานซองเดียวก็ได้ เซตหนึ่งเราจะเซตเอาไว้ทานได้สองเดือนสองเดือนเนี่ยถ้าเกิดท่านทานอาหารนี้ตามสูตรของที่ผมวางแผนเนี่ยมันจะหมดพร้อมกันในสองเดือนก็คือหกสิบวันหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อเฉลี่ยแล้วต่อวันท่านจ่ายเงินสองร้อยประมาณสองร้อยหกสิบบาทเพื่อได้อาหารสองมื้อเช้าเย็นได้กรดอะมิโนจำเป็นแล้วก็ได้วิตามินซีเข้มข้นจากธรรมชาติเฉลี่ยแล้วมื้อหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อคนต่อวันผมเชื่อว่ามันก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะอาจจะสูงกว่าอาหารทั่วไปที่เราทานกันอยู่แต่อาจจะถูกกว่าราคาที่เราไปทานอาหารตามร้านที่เรากินกันสังสรรค์กันผลดีที่จะเกิดขึ้นจากการทานอาหารสูตรผสมที่ผมวางแผนไว้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอะไรที่ทำให้หนึ่งท่านประหยัดเวลาสองอร่อยสามให้คุณค่าทางโภชนาการสูงสุดผมเชื่อว่าสูงสุดเท่าที่มนุษย์จะหาได้ เพราะว่าเราจะเอาค่าของผลตรวจเลือดในสามเดือนเนี่ยมาเป็นตัวพิสูจน์ว่าอาหารเซตของเราเนี่ยหรือเซตอาหารที่เราเซตไว้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงค่าเลือดทำให้ค่าเลือดต่างๆบางค่าที่มันน่าสนใจเนี่ยมันจะมีค่าดีขึ้นแล้วก็เราจะเราน่าจะตรวจกันประมาณทุกๆสามเดือน นั่นก็คือการตรวจเรื่องของ T cell T cell คือตัว ซี ดี แปด การตรวจ ซี บี ซี การตรวจน้ำตาลในเลือดน้ำตาลสะสมการตรวจค่าของไตทั้งหมดตรวจค่าไขมันทั้งหมดตรวจค่าตับทั้งหมดตรวจปัสสาวะก็เป็นการพื้นเหมือนกับเป็นการตรวจชุดใหญ่เป็นพื้นฐานที่ที่เราควรจะต้องตรวจไอ้ชุดพื้นฐานนี่แหละถ้าเผื่อใครที่มีอาการที่ไม่ปกติปุ๊บเนี่ยชุดพื้นฐานนี่มันจะเริ่มมันจะเริ่มฟ้องแล้วว่ามันจะเริ่มไม่ปกติแล้วเมื่อเมื่อเริ่มไม่ปกติแล้วเนี่ยนั่นแหละโรคกำลังจะเข้ามาหาท่านแล้วนั่นคือสิ่งที่เราจะใช้ตัวตรวจเลือดเนี่ยเป็นตัวเป็นเป็นเป็นแสงสว่างนำทางท่านเพื่อจะเดินทางไปในแนวทางของความถูกต้องของโภชนาการ คนที่ไม่ได้ป่วยก็อาจจะการันตีได้เลยว่าถ้าเผื่อท่านไม่เครียดสักอย่างเลยนะโอกาสท่านจะป่วยเนี่ยผมว่าแทบไม่มีเลยในระยะยาวต่อไปส่วนที่เป็นผู้ป่วยอยู่แล้วป่วยมากป่วยน้อยไม่ว่ากันอาการป่วยนั้นก็จะได้รับการดูแลจากระบบของร่างกายเองทำให้อาการป่วยที่เป็นอยู่นั้นมันจะค่อยๆทุเลาลงทุเลาลงทุเลาลงจนกระทั่งสามารถควบคุมสถานการณ์อาการป่วยได้อย่างสิ้นเชิงหรือสมบูรณ์แบบหรืออาจจะเรียกว่าหายป่วยในช่วงเวลาสั้นๆด้วยไม่นานด้วยแต่ถ้าคนที่ป่วยเยอะป่วยหนักมีโรคต่างๆที่ต้องการการดูแลอย่างละเอียดอ่อนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ช่วยได้แล้วก็ช่วยได้เยอะด้วยนะครับดังนั้นการที่ผมจะทำสูตรใหม่นี้ออกมาเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องข้อปฏิบัติเลยว่าเซตหนึ่งนะมีอะไรบ้างลักษณะของสุขภาพเป็นอย่างนี้มาถามผมว่าควรทานเซตไหนผมก็บอกเลยว่าทานเซตนี้จะทานเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเซตสี่เซตห้านะครับอาจจะมีอยู่ห้าเซตแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคิดว่าภายในไม่เกินหนึ่งเดือนความเปลี่ยนแปลงที่ทางที่ดีขึ้นก็จะปรากฏชัดเจนอันนี้คือสิ่งที่ผมถือว่ามันเป็นเครื่องทุ่นแรงที่สามารถเอาไปใช้ในการที่จะดูแลผู้ป่วยที่ป่วยไปแล้วเช่นเบาหวานนี้เบาหวานนี่สบายเลยถ้าใช้สูตรอาหารนี้นะเซตต่างๆเหล่านี้นะเบาหวานไตเสื่อมความดันสูงไขมันสูงทาลัสซีเมียอ่านี่ทาลัสซีเมียช่วยได้แน่นอนถึงแม้ว่าไม่หายแต่ร่างกายจะดีขึ้นเม็ดเลือดแดงจะแข็งแรงขึ้นไขกระดูกทำงานดีขึ้นด้วยระบบอาหารอันนี้ผมถือว่าเรานี่เป็นผู้ผู้นำเรื่องของโภชนาการ ในการฟื้นฟูร่างกายอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่ขอฝากไว้ในวันนี้ครับ